สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เสือพาไปก็มีของมาฝากยาย จากสี่กอนะคะ เอฟ ซี แม่ออฟ แม่ออฟฝากมาใช่ไหมฝาก
อืม
กับเสือมาให้ วันนั้นยายโทรไปหาแม่ออฟบอกว่าแม่ เสือจะมาสงกรานต์อยู่แม่ ลูกอยากกินผักทอง ลูกอยากกินผักที่แม่ไปเก็บฝากลูกเนี่ยเด้อให้เสือฝากเสือมาหน่อยยายเลยโทรไปบอกแกแบบนี้ แม่ออฟก็เอามาให้จริงๆนะคะ เอฟ ซี นี่
เสือแบ่งไว้อย่างละครึ่งแล้ว
หรอโอ้
อืมแบ่งไว้ที่บ้านแล้ว
ดีดีอันนี้อร่อยมากเลยนะในแกงอร่อยนะ
บ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มีมันเป็นแบบหวานด้วยนะ เอฟ ซี มันไม่ใช่แบบขมๆนะอันนี้แกงนี่คือลอกลอกแล้วแกง
ปะ ที่สุรินทร์เรียกอะไร
เอ่อ บ้านเราก็เรียกอีลอก
เหรอ
อืมบ้านเขาก็เรียกอีลอกเหมือนกันอีลอกป่า
อืม
แต่
โหกรอบจังอ่ะ
มันแข็งแล้วอันนี้แข็ง
โอ้ยอย่างนี้อร่อยได้ยินเสียงก๊อบก๊อบเลยอร่อย
อืม อืม
โอ
ขอบคุณแม่ออฟนะคะกับพ่อนิ่มนะคะไปเก็บกับลูกลูกชายกับ
้
พ่อนิ่มยายดูคลิปอยู่ดูคลิปแม่ออฟอยู่นะคะก็คอมเมนต์ไปอยู่บอกว่าแม่เก็บมาฝากลูกด้วยเด้อ
นี่ก่อนแกงต้องทำยังไง
แกเก็บ นี่ไงก่อนแกงก่อนนี่ลอก
ลอก
ลอกให้สะอาดแล้วก็ไปลวกน้ำก็ได้ไม่ลวกก็คือแกงเลยล้างให้สะอาด
ลอก แกงใส่แกงใส่อะไรบ้าง
แกงใส่ปลาใส่อะไรก็ได้ บางคนก็ใส่ปลายายจะใส่กะทิแล้วก็ใส่ปลาก็ได้มีปลาช่อนอยู่แต่ว่ามันจะแกงเข้ากันไหมถ้าใส่ปลาช่อนมันคงไม่เข้า
แล้วก็มีอะไรอีก
ใส่ยานางก็มีฟักทองด้วยพอดีแกเก็บฟักทองอยู่ยายก็บอกว่า
อะไรอีก
เอ่อมีฟักทองมีข่าอุ้ยมีหลายอย่างเลย เอฟ ซี
กระเจียวผักกูดอีก
โอ้ยนี่ผักกูดโอ้ยนี่เดี๋ยวไปแบ่งยายสอนยายกรเด้อแม่
อืม
เอาไปโอ้โหลวกจิ้มโอ้ย
จิ้มน้ำพริกปลาทู
จิ้มน้ำพริกนะยายมีน้ำพริกกะปิอยู่ยายตำไว้นี่ขอบคุณแม่ออฟนะคะมีนี่มาให้ด้วยนะคะมีฟักทองนะคะยายสั่ง
อืม
<laughs> บอกบอกว่าแม่ลูกอยากกินฟักทองแกก็มาให้นะคะ
อันนี้คือปลูกเอง
อันนี้ปลูกเองแกเก็บวันนั้นคนดูคลิปแกเป็นหมื่นนะคะ เอฟ ซี ก็มีขาด้วยนะคะ เอฟ ซี ยายดูคลิปแกตลอดเลยนะ
อืม
แกไปทำอะไรยายก็เข้าไปดูคอมเมนต์ บอกว่าลูกอยากกินนี่ลูกอยากกินนี่เพิ่นก็มาให้นี่มีขาปอกมาเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี
ใช่ปอกแช่ตู้เย็นไว้
เย็นเจี๊ยบเลยนะนี่
เมื่อเช้าที่บ้านทำน้ำพริกปลาทูเสือก็ลวกกินกับแม่แล้ว
รอ อ๋ออร่อยเลยใช่ไหม
อืมอร่อยมาก
อืมหอม
กรอบกรุบกรุบ
อุ้ยหอมจังเลย
หอมด้วย
ขานี่หอมมากเลยขอบคุณแม่ออฟกับพ่อนิ่มนะคะที่ส่งมาให้ลูกกินเด้อ เสือพาไปเอามาให้ลูกแล้วเด้อแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อนิ่มกับแม่ออฟนะคะที่ส่งมาให้ลูกกินดีใจจังเลยนะคะไม่ลืมลูกเนาะ
เดี๋ยวจะไปแบ่งใครนะ
เอาไปแบ่งยายกรไปแบ่งยายสอน
ไปเลยไหม
ไปเดี๋ยวเราไปแบ่งกัน
อืม อันนี้สบู่จากเสือพาไปสบู่ที่พี่สกิน
อ๋อ
สูตร
สูตร
น้ำผึ้ง
สูตรน้ำผึ้งเสือพาไปมาฝากยายใช่ไหม
นะฮะ อุดหนุน อุดหนุนบริษัทมนโอโฮมซับได้นะ
อ๋อ
เอฟ ซี นะฮะเบอร์โทร
จำไม่ได้
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหก
ยายจำไม่ได้นะคะขอโทษด้วยเด้อยาย
ของยายสมรสองก้อน
โอ้ยขอบคุณเสือพาไปเด้อจ้านี่นะได้แล้วนะคะป้า เสือพาไปมาให้ยายสองแล้วเดี๋ยว
ไปไปต่อ
เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ เอฟ ซี เราจะเอานี่ไปฝากยายสอนกับยายกรอ่านะถ้าแป้งงามๆนั่นแหละเอามาน่ะ
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละงามแล้วนะ
นั่นแหละงามแล้วน่ะ
กูได้แต่ผู้ว่าจะไปถวายก่อน
นี่ลูกสาวนะแจ็คกี้มาสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีลูกอ่า
เออเก็บแล้วก็เข้ามาเข้ากล้องยายหน่อย
เก็บก่อน
เพราะว่าหลานสาวข่อยงามเด้อนี่ลูกสาวยายกรคนสุดท้องแล้วเสือแม่ออฟฝากมานะนี่อันนี้จะไปให้ยายสอน
เอาแมวบอก
ของแม่ออฟนี่จะแบ่งเอาไปทำน้ำพริก
เรียกนี่อะไร
ผักกูดผักกูดนะเอาถุงมาใส่จะไปให้ยายสอนนั่น
อ่ะอ่ะอ่ะพักพักนี่เอาไปกินยังไง
ต้มลวกกินลวกกินน้ำพริก
ลวกกินกับน้ำพริก
อร่อยมาก
อ๋อ เขาก็ลวกทั้งสี่บอก
เออลวกลวกแล้วก็เหมือนเหมือนในผัก
เป๊กเออ
เจ๊กี้เข้ากล้องมาเข้ากล้องป้าหน่อย มานี่มานี่
อ่ะ
เออมามาก่อนมา
แล้วมาสวัสดี
อันนี้
ลูกเสือ
แล้ว
สบู่
ลูก
สบู่ทีพีจากเสือ
อันนี้ของเสือมาฝากยายกร
อ๋อไวโอ
สบู่น้ำผึ้ง
ทาเลยหน้าขาวหรือว่าอะไร
หน้าขาวหน้าสวย
ขาวหน้าสวยใช่ไหม
หน้าเด็ก
เจ๊กี้มา มาโชว์หน่อยลูก
เป๊ก
เป๊กมาโชว์หน่อยแป๊บเดียวลูก
แบบนี้
ยายกรคนสุดท้องนะ
อ
นี่คนสุดท้
นี่
ื
อง
ม
ลูกสาวไป
มีกี่คน
ก็มีสามคนและ
นี่คน
มีสามคน
คนหนึ่งเนี่ยคนที่สองเขาก็ปืนไปแห่ยังไม่มาคนหนึ่งก็
สุดท้อง
อืม
ไอ้ปอคนที่สองก็เป๊ก
คนคนแรกก็คือแม่แม่ของสแตม
ปัก ตอนนี้ปักแล้วก็เป๊ก
แม่แม่เต้าเคยอยู่ใส่
เอาเราคุยนุ่ง
อันนี้รถคันแดงกับรถเขานะคันแดงมาจากคนชลบุรี
เออกันแดงอ่ะแหละ ว่างานแม่มากอ่ะเออใส่สายตาก็ไม่ดี
มาถึงเมื่อคืนตอนกี่ทุ่มสี่ทุ่มน้องเมื่อคืนมาถึงตอนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มจะทุ่ม
อืมเสือก็มาถึงหนึ่งทุ่ม
มาถึงสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
หนึ่งทุ่ม สี่ทุ่มหรอ
อืม
พี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มา
มาจากไหน
รถกับแตงมาจากชลบุรี
ชลบุรี
ป๊าด
โอ้ยแม่ก็เป็นห่วง
มาถึงเที่ยงคืนบอก
<laughs>
มาถึงที่สามแม่ก็เป็นห่วงอยากเขาลัดว่าเสียงดังมัน
ตีสาม
อืม
ตกแต่งไงแม่ก็นอนมาหลับ
อืม อืม
เลี้ยงดอกชบา
อืม
ยายสอน
เนี่ยบ้านจะอยู่ติดกันเนี่ยนะฮะบ้านยายสมร
ยายสอน เสือมีของมาฝาก
บ้านยายกรแล้วก็บ้านยายสอน
ไหนล่ะนี่แม่ออฟฝากของมาให้ด้วยลูกมา นี่ อันนี้แม่ออฟฝากมา
ขาลูก
แม่ออฟฝากมาให้นี่
โอ้ แมว
เออผักน้ำผักกูดลวกกินเด้อนี่
เราปลูกเอง
ลวก นี่
ยายสอนแล้วไม่หอดแก่จะกิน
แดง หุยแซ่บได้พักนี่แกงก็ได้ลวกก็ได้
นี่นะ
บ้านเราไม่มี
โปรแกรมสวัสดีลุงเสือหนุนลุงเสือมาโปรแกรมเร็วๆ
อ้าว โอ้เป็นหนุ่มแล้วเหรอเนี่ย
พี่โอ พี่พี่มาอย่าง สวัสดีครับเร็วๆเร็วๆ
เอ้า เอ้า
เอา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 เด่นดอก เดี๋ยวกินเค้กยังเป่าเค้กยัง เค้กสวัสดีเค้กอยู่ในตู้เย็นเป่ายัง
เออเค้กอยู่ไหนเค้กอยู่ไหน อยากเป่าด้วยลุงเสืออยากเป่าด้วย
อ้าวเมื่อคืนยายเอามาให้เดี๋ยว
คุณยายมาหายายไปหายฝุ่นเพราะเห็นมัน
เอ้า
เอาไป
มากิน
เอ้า
ให้ไหน
หายบักแต้มไปจะกัดนะ
<laughs>
ไหนเค้กล่ะลูก
หายบักแต้มไปแล้ว
อ่ะให้แต้มไปบ่ให้พี่แต้มไปเหรอ
มากิน
ให้ ทำไมน้องไม่กินบอกหืม
ตักเอง
หืมทำไมน้องไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เสืออะไรสด แจ้งดีจังมาเนาะ
เดี๋ยวโอ้ย
ชัดเหรอ
นี่นี่ของเพื่อนนี่อุ้ยเห็นหมดคน
มัว
อืม
ก็บอกแล้ว
ก็เลยว่าโอ้เสืออันโทรศัพท์ที่แจ้งดีแท้ว่ะ
อืม
ดูหมดแหละของไอ้ห้าว
อันนี้สบู่สบู่น้ำผึ้งทีพี
แล้วเอาอะไร
เอามาฝาก
ของเสือเอง
นี่ไปดูสิ
โอ้เดี๋ยวนี้ทำไม่นี่แล้วบอกทำ
ดูเสือเอานี่
มีสบู่
สบู่
มาฝาก
ใช่
ทำสบู่ขายแล้วบอก
มีมีสบู่มีครีมมีครีมอาบน้ำมีครีมทาหน้ามีทุกอย่าง
อ๋อ บอกโอ้ โหลุงเสือเอาสบู่มาให้
มีกาแฟ
เมื่อไหร่พี่เขาจะมาเนี่ย
นี่แหละ
พรุ่งนี้พรุ่ง
วันนี้
ไม่นี่เดินทางมาแล้ว
นี้ ไม่ไม่นี่แหละ
กำลังเดินทางมา
แล้วเราบ่ายสามหรือบ่ายอย่างเลยหรือหา
เออ
ออกออกจากกรุงเทพตอนไหน
โมงแรก ฮะ
ออกจากกรุงเทพตอนไหน
ก็มาทันดูหมอลำอยู่
ออกออกโมงหนึ่งโมง
หกโมงเช้า
เออ
อืม
ถ้ารถติดก็
โอ้รถติดวันนี้ยังไงก็ติด
เจอกันอยู่ เขาก็มาดูหมอลำนี่แหละ
อืม
เขาจะมาดูมาล่ำอะไรกันมา
เขาก็จะมาดู
อ้าวมา
แต่เช้า
หมอลำ
เปิดตู้เย็นหาอะไร
หาของกิน หาของกินไหน
ไหนมีอะไรกิน
ไปปิดไฟทำไม อยู่ดีเบิร์ดหูหอนมองปิดหูหอนมองเปิด
โอ้
<laughs>
เหลือใส่กล่องหยังก็ชัดดีแท้ เอา
เอ๊ะเหมือน
ฮะ
ชัดไหลสดน่ะ
กัน
เหรอ
งามแห้ง
ของเพิ่นแพงมั้งเท่าไหร่ของเสือของยายสี่ร้อย
แล้วออกมาจากนู่นกี่โมง
สี่หมื่น โทรศัพท์อ่ะสี่หมื่นกว่า
ไม่
โอ้เฉพาะแต่มันงาม
เน็ตเน็ต
เน็ตเดือนละพันสอง
มันไม่เกี่ยว
โอ้
เน็ตเดือนละพันสองมันก็เลยชาร์จของกูเดือนละสี่ร้อย
ของเพื่อนเราก็เต้นแดวแดวแนมก็ไปเห็นหน้าต่างก็เลยว่าโอ้ยมันสิไหลอย่างแบบเลยว่า
ก็เลยเศร้า
พอดี พอดีเห็นเสือพาไปไหนวะ
อืม
ผ่าเบิงเลยเบิงแต่พูดจะผุดผุด เบิงเสือได้ไหนเบิงรุ่น
มันจะไปคิดมันจะไปกอบเอาอยู่เวลา
โอ้วัยรุ่น
แก้มทำอะไรลูก ทำอะไรครับ
เสียบ้านเรือ
บ้านใคร บ้านใครแล้วใครขุดหนีเดี๋ยวบอกย่าก่อนเดี๋ยวเอาไปโทรมา ไปโทรมา แล้วก็เดี๋ยวพี่มาถึงยังกับพ่อพ่อเหี่ยว อุ้ยรูมันน่ะมันมีตัวนั่นออกมากระดึบกระดึบน่ะ ใช่ไหมไม่คอยให้ลุงเสือดูสิ โอ้ไปเอาแมคโครคันขับมาให้ลุงเสือดูคันขับก็มีนะแมคโครที่แบบขับได้เลยนะไม่ใช่รถเก๋งนะไม่เป็นแมคโคร
มันอยากอะไรเคยใหญ่ใหญ่
อืม
มันก็ขับได้เหมือนกันแมคโครน้องอ่ะเขามีรถขับคันใหญ่หลายคันสามคัน
ไอ มันใหญ่มาก
อื
แมคโครก็ขับได้
มใหญ่มาก
แมคโครก็ขับได้ยกได้ดัมได้
โอ้ลูก สวยลูกใหญ่จังอ่ะ
หวานบักหมดขา
ก็เสือเพิ่งซื้อตลาดกุดเรือคำกินเมื่อวันก่อนนี่เอง
กินในโต๊ะยายวางไว้เนี่ยหวาน
อ
ในโต๊ะยายที่วางอยู่หวานมาก
ื ม
ที่ยายวางไว้ในโต๊ น่ะหวานมากไม่มีฝาดไม่มีอะไรหวานอย่างเดียว
ฝาดนั่นแหละดีมันเป็นประโยชน์ต่อลำไส้
อันนี้ฝาดปากก็เป็นแผลกินอันนี้เลย
อืม
มันจะได้หายนี่
ใช่
บางคนเขาไม่มันไปคั่วกินนะ
ใช่แม่ดาบอกว่ากินเม็ดมันด้วย
คั่วอร่อยคั่ว
โอ้ ทำไมมะขามดกจัง
เอาตอยไปกินแน่ปุ่น
มะขามเปรี้ยวป่ะ
เลยมะขามมันเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆหวานเหรอ อ๋อลูกดกมาก อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะกดที่รับชมให้ กำลังใจนะฮะ ติดตามชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับอ้าวรังนก
ขายเอาอะรังนกเขามาจากป่า
อืม นี่คือบ้านของยายกรนะฮะ เอ้ย บ้านใครนะ ยายหลาย นะเป็นน้องสาวคนเล็ก
ดูมะขามนี้เสือ เสือ เดินเข้ามาทางนี้ค่ะเสือเดินเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวดูมะขามจะหักแล้วเนี่ย เดินเข้ามันก็ไม่เป็น ดกมากดกทุกปีเลยนะ
โอ้โหดกมากนะฮะ
ดกทุกปี
นี่ก็สอยไปขายได้นะเนี่ย
ใครจะซื้อบ้านนอก
ใครจะซื้อเหรอบ้านนอก
ไม่มีใครซื้อหรอก
ขายออนไลน์ไงยายสมร
ขายทำไมแค่นี้ก็ยังไม่มีใครเก็บเลย ตัดตลอดนะเวลามันเป็นก็ต้องตัดลงตัดเอาให้มัน